พูดออกมาจากหัวใจนะครับว่าสิ่งที่เขาได้ผจญอยู่กับเรื่องของเคมีนั้น ก็จะเหนื่อยในเรื่องของต้นทุนที่สูง ปัจจุบันลดมาถึง 50% ไม่ต้องไปพึ่งพาภาระอื่นที่ต้องมาผสมมากขึ้น แต่ใช้3เกลอก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้ว ที่สำคัญใช้ง่ายครับละลายไวเห็นผลทันใจที่สำคัญครับวันนี้น้องหญิงมีอะไรอยากจะบอกกับนวัตกรรมใหม่3เกลอเวอร์แพนให้กับเพื่อนพ้องได้ฟังกันครับ
ค่ะ ค่ะถ้าใครอยากที่จะเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนนะคะหญิงแนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ของเรานะคะ3เกลอเวิลด์แพลนท์ค่ะนอกจากที่จะช่วยในเรื่องของการทำเกษตรแล้วนะคะยังมีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นผู้บริโภครวมถึงสิ่งแวดล้อมนะคะการทำการเกษตรค่ะถ้าเรามีความรับผิดชอบนะคะสิ่งดีๆก็จะตามกลับมาที่ตัวเราแน่นอนนะคะและฝากไว้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะมีสินค้าที่ใกล้เคียงกันนะคะถ้าอยากที่จะได้ผลผลิตที่ดีลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรนะคะต้องแนะนำค่ะหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะก็จะมีโลโก้ที่เป็นผู้หญิงใส่มงกุฎนะคะและที่สำคัญค่ะต้องมีหญิงที่ได้การเป็น brand ambassador ด้วยค่ะ
นั่นคือพลังจากหัวใจของ brand ambassador นะครับที่สำคัญครับอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนพ้องมาร่วมกันในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์เพื่อจะรักโลกแล้วก็รักชีวิตตัวเองด้วยครับเชิญครับ
เมื่อก่อนใช้เคมีอยู่ต้นมันก็โทรมคนทำมันก็อันตรายตอนนี้กลับมาฟื้นฟูกับสามเกลอเวอร์แพลนก็รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ประทับใจคิดว่าก็จะใช้ตลอดไปและก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้ก็หันมาใช้ชุดอินทรีย์สามเกลอ
นี่คือสิ่งที่นักการเกษตรทั่วประเทศครับและทั่วไปเลยที่ทำด้านเกษตรกรรมนี่นะครับท่านที่เคารพครับสิ่งสำคัญที่สุดคือลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยครับที่สำคัญอีกครับมันได้ผลกำไรและเกษตรกรรมไทยก็จะยั่งยืนทั้งเงินในกระเป๋าทั้งความยั่งยืนของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่สำคัญอีกครับมันใช้ง่ายละลายไว